และเอริกาก็ได้เอารูปที่อยู่บ้านพักตากอากาศให้นางิดู นั่นก็เป็นรูปครอบครัวสมัยเอริกายังเด็กๆนะครับ ซึ่งเด็กผู้ชายคนนั้นก็มีหน้าตาเหมือนกับนางิไม่มีผิดทำให้นางิจินตนาการไปว่า แสดงว่าสมัยวัยเด็กพวกเขาเคยพบกันมาก่อน และเคยสัญญากันว่าพวกเขาจะกลับมาแต่งงานกัน เอริกาที่เห็นเนี่ยก็ปาบเขาให้เลย แถมเอริกาก็ยังรู้อีกว่านางิเนี่ยแอบมโนบ้าบออะไรของเขาก็ไม่รู้ นางิก็ได้ถามว่าแล้วคนที่อยู่ในรูปนั้นมาเป็นใคร ดูยังไงเนี่ยมันก็เป็นฉันตอนเด็กไม่ใช่เหรอ เอริกาก็ได้บอกว่าเขาคนนั้นมีชื่อว่าอามาโนะโชสึเกะเป็นพี่ชายของเธอ และก็เป็นพี่ชายร่วมสายเลือดของนางิด้วย นางิที่เห็นก็แล้วไงอะแถมไม่มีอาการตกใจให้เอริกาเห็นเลยแม้แต่น้อย และนางิก็ไม่ยอมรับเรื่องพรรค์นั้นด้วย เพราะพี่น้องจริงๆของเขาเนี่ยก็มีแค่ซาจิเท่านั้น นางิก็ได้ถามว่าพ่อแม่บ้านอุมิโนะเนี่ยรู้เรื่องนี้ไหม เอริกาก็ได้บอกว่าพวกเขาคงจะไม่รู้เรื่องนี้หรอกนะ เพราะว่าโชสึเกะถูกทำเหมือนไม่เคยมีเขาอยู่นะสิ แต่เอริกาเนี่ยก็ยังรอพี่ชายของเขาอยู่เสมอ และอยากให้พี่ชายของเขาเนี่ยหาตัวเธอให้เจอ นั่นก็เป็นสาเหตุที่เอริกาเนี่ยทำตัวเป็นเซเลบและมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เผื่อในสักวันหนึ่งโชสึเกะเนี่ยจะเห็นเธอจากโซเชียล แต่ถ้าว่าในวันนั้นพ่อแม่ที่มาพูดเรื่องแต่งงานกับเอริกา เอริกาที่ได้ยินเนี่ยจึงได้ตัดสินใจออกไปสร้างสถานการณ์ฆ่าตัวตาย เพื่อให้พ่อแม่เนี่ยยอมฟังเธอบ้าง นั่นจึงทำให้วันนั้นเธอก็ได้พบกับนางิจนเธอเนี่ยคิดไปเองเลยว่าเธอเนี่ยได้พบกับพี่ชายโชสึเกะของเธอแล้ว และนางิก็ได้เสนอไอเดียในการตามหาพี่ชายให้กับเอริกา เอริกาที่ได้ยินก็ได้ขอบคุณนางิที่ยอมทำแบบนั้นเพื่อเธอ และหลังจากนั้นซาจิก็ได้กลับมาที่บ้านหลังจากที่หายป่วยนะครับ ตัดภาพไปที่โรงเรียน ถึงแม้ว่านางิจะพูดแบบนั้นออกไปกับเอริกา แต่เขาก็รู้สึกไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้ เจ้าอาซึมะเนี่ยก็เอาแต่มาบ่นเรื่องฮาเลมกับนางิเฉยเลย แต่นางิก็เอาแต่กังวลเรื่องพี่ชายจนไม่ฟังอาซึมะเลยนะ ตัดภาพกลับมาที่บ้าน นางิก็ได้ครุ่นคิดว่าทำไมตั้งแต่เจอเอริกาเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆ แถมยังมาตีสนิทและยังไม่คิดในเชิงคู่หมั้นอีกด้วย และเขาก็ได้คิดว่าหรือว่าเอริกาเนี่ยจะมองเขาเป็นตัวแทนพี่ชายแน่ๆเลย ซึ่งนางิในตอนนี้ก็เกิดอาการไม่สบอารมณ์อยู่นะครับ และหลังจากที่นางิทำสลัดเสร็จ นางิก็ได้บอกกับพวกเอริกาว่าเขาจะไปพบพ่อของเอริกาสักหน่อย และจะไปถามว่าพี่ชายของเอริกาเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วถามสาเหตุว่าทำไมถึงทำเหมือนไม่มีเขาอยู่ เอริกาเนี่ยก็ได้บอกว่าทำไปก็เปล่าประโยชน์ คุณพ่อเนี่ยเขาไม่ยอมบอกอะไรแน่นอน แต่นางิก็ไม่ฟังเอาซะเลย และออกเดินทางไปพบพ่อโซอิจิโร่นะครับ และภาพก็ได้ย้อนไปตอนที่โชสึเกะกับเอริกาเนี่ยอยู่ด้วยกัน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็สนิทกันมากๆ เหมือนกับนางิและซาจินะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นน่ะก็คือการเล่าให้ซาจิฟังแหละนะ ซาจิก็ได้บอกว่าพี่นางิเนี่ยก็ชอบทำแบบนั้นกับหนูอยู่บ่อยๆ แต่ซาจิก็ได้วาดภาพโชสึเกะเนี่ยเป็นนางิเวอร์ชันเซเลบอะไรประมาณนั้นแหละนะ ซึ่งก็จินตนาการไม่แพ้นางิเลย เอริกาเนี่ยก็ได้บ่นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยว่าพี่ชายของเขาเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับน้องสาวอย่างเธอเลย ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะ ซาจิก็ได้เข้าใจแล้วว่าพี่ของนางิเป็นยังไง และเข้าใจเอริกาอีกว่าทำไมเธอเนี่ยถึงเข้ากับน้องสาวอย่างเธอได้เป็นอย่างดี นั่นก็เป็นเพราะว่าเอริกาเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของซาจิ เพราะว่าเธอเนี่ยเคยมีพี่ชายมาก่อนนะครับ เอริกาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้างั้นบางทีความรู้สึกที่ฉันเคยมีอาจจะเป็นแบบเดียวกันกับซาจิที่กำลังรู้สึกต่อนางิก็ได้นะซาจิที่ได้ยินเนี่ยก็เฉยๆแกล้งไม่รู้เรื่องเลยและซาจิเองก็อยากจะเจอพี่ชายของนางิเช่นกันตัดภาพไปหานางิกันบ้างคุณพ่อเนี่ยก็ได้เอารูปของเอริกาจังมาอวดให้นางิดูแต่นางิก็ได้ยิงประเด็นไปเลยว่าผมถามตั้งหลายครั้งแล้วนะว่าเรื่องที่มีพี่ชายเนี่ยมันหมายความว่ายังไงคุณพ่อก็ได้บอกว่าไม่มีสักหน่อยแต่นางิก็ได้บอกว่าผมได้ยินเรื่องทั้งหมดมาจากเอริกาจังแล้วและถามพ่อว่าตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนเพราะคนที่ลำบากก็คือฝั่งนางิไหนจะเป็นเรื่องเด็กสลับบ้านเรื่องคู่มั่นนางิเนี่ยอยากจะรู้เรื่องครอบครัวของตัวเองให้ดีก่อนนะครับแต่คุณพ่อก็ไม่สนใจเรื่องที่นางิพูดเลยและดูท่าว่านางิเนี่ยจะสนิทกับเอริกาจังดีแล้วนะและเขาก็ได้ถามกับนางิอีกว่าเธอคิดยังไงกับน้องสาวอย่างซาจิอย่างนั้นเหรอและคุณพ่อก็ได้สาธยายอวดอกทรงเอวรูปร่างหน้าตาของซาจิให้ฟังนะครับนางิก็รู้สึกทึ่งว่าคุณพ่อได้เจอกับซาจิแถมซาจิก็ไม่ยอมบอกเขาสักคำและคุณพ่อเนี่ยก็ทราบดีเรื่องที่นางิสนิทกับซาจิแค่ไหนและบอกอีกว่าคงรู้ตัวแล้วสินะตัดภาพไปหาเมียน้อยอย่างเซงาวะกันบ้างเซงาวะที่กำลังกวาดใบไม้อยู่เด็กๆเนี่ยก็ได้มาชวนเซงาวะเล่นเจ้าตัวโกเนียนแฟมิลี่นะครับเซงาวะเนี่ยก็รู้จักดีเลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเธอเล่นบ่อยมากแถมเจ้าตัวนี้เนี่ยเซงาวะก็ได้คิดว่าหน้ามันเหมือนนางิจริงๆเซงาวะก็ได้แสดงละครให้เด็กๆดูซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวนางิซะงั้นแถมเซงาวะก็ได้บอกว่างั้นให้นางิกับเอริกาเนี่ยแต่งกันสิก็จะจบปัญหาเด็กๆที่ฟังเนี่ยก็ไม่เข้าใจเลยและเซงาวะที่เห็นตุ๊กตาซาจิก็ได้ลองเอามาจับคู่ดูและคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เรื่องจะจบไหมนะทางด้านนางิก็ได้ถามพ่อว่ารู้ตัวที่ว่ามันหมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับคุณพ่อก็ได้บอกว่าถึงเธอจะแต่งงานกับซาจิที่เป็นน้องสาวทุกอย่างเนี่ยก็จะลงเอยด้วยดียังไงล่ะนางิที่ได้ยินเนี่ยก็แบบว่าเจ้าวออีหยังของเจ้าและหลังจากนั้นนางิก็ได้เดินไปบ่นไปว่าถามถึงพี่ชายยังไงก็พาออกทะเลอย่างเดียวเลยแล้วพอมาเจอกับพวกเอริกาที่เตรียมตัวเข้าหน้าร้อนที่บ้านเนี่ยนางิก็ได้รับหน้าที่ถ่ายรูปให้กับเอริกาจังนะครับนางิที่เห็นเอริกาใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยก็เก็บอาการไม่อยู่เลยเว้ยเอริกาก็ได้ชวนซาจิมาถ่ายรูปด้วยแต่ซาจิเนี่ยก็ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยแถมไม่อยากให้นางิได้เห็นเธอตอนใส่ชุดว่ายน้ำนางิเนี่ยก็แบบว่าออกอาการเหรอนะควักเรียกให้มาถ่ายรูปอย่างเดียวเลยซาจิก็ได้จัดการและขอตัวไปอ่านหนังสือนะครับเอริกาก็ได้ถามว่าเป็นยังไงล่ะไปคุยกับคุณพ่อนางิก็ได้ตอบว่ามีแต่ตอบเฉยๆไปเรื่อยนะแถมยังบอกว่าสามารถแต่งงานกับซาจิก็ได้เอริกาที่ได้ยินก็ได้บอกว่าก็นะซาจิเป็นน้องสาวของฉันถ้าลงเอยแบบนั้นน่ะก็ได้อยู่แล้วแหละนางิก็ได้บอกว่าทำไมถึงต้องได้ยินอะไรแบบนั้นก็ไม่รู้แล้วแบบนี้เอริกาเนี่ยเธอก็สามารถแต่งงานกับพี่ชายได้นะสิเอริกาที่ได้ยินเนี่ยก็อึ้งไปเลย สัมผัสได้ถึงความปวดตับตัดภาพไปที่โรงเรียนนางิก็ได้แต่ครุ่นคิดเรื่องพี่ชายโซสเกะนะครับถึงกับขั้นจะพาเอริกาเนี่ยไปออกรายการตามหาคนหรือแม้กระทั่งจะพาไปแจกใบปลิวตามหาเลยแต่ถ้านางิทำแบบนั้นนางิก็ได้คิดว่าคนคงมองเขาเป็นคนบ้าแน่ๆเลยคนอะไรเนี่ยจะออกตามหาตัวเองนั่นจึงทำให้เซงาวะเนี่ยสังเกตเห็นว่านางิรู้สึกกัดกลุ้มใจอยู่นะครับและหลังจากนั้นนางิก็ได้คิดว่าใกล้ปิดเทอมหน้าร้อนเนี่ยคงมีเวลาเตรียมตัวหาข้อมูลสำหรับการหาตัวพี่ชายของเขาให้เจอได้ละนะแต่จู่ๆเซงาวะก็ได้ส่งข้อความมาหานางิซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ชวนนางิไปเดทรอบที่2พรุ่งนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นนางิก็ ตัดภาพมาที่บ้าน นางิก็ได้มาถามถึงจักรยานกับซาจิ ก็พอจะมีอยู่คันนึงแหละนะที่แม่ใช้ ซาจิก็ได้ถามว่าจะเอาไปทำอะไร นางิก็ได้บอกว่าเอาไปเดทนะ แถมพี่แกก็ยังทำตัวดีด้าใส่ซาจิอีกด้วย แล้วไอเดทที่ว่านั้นก็คือการปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ถึงแม้ว่านางิจะรู้สึกอายเรื่องจักรยานของตัวเอง แต่พอเจอชุดของเซงาวะเข้าไป ก็ลืมเรื่องนั้นไปซะสนิทเลยเว้ย แต่ก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยเซงาวะก็ตั้งคำถามกับนางิว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดแต่ก็ไกลที่สุดเนี่ยคืออะไร นางิที่ตอบผิดเนี่ยก็ทำให้เซงาวะนั้นเริ่มปั่นน้ำหน้านางิไปแล้ว และพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยนางิก็ได้พบกับโรงแรมของคุณพ่อซุยจิโร่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ ส่วนเซงาวะก็ได้กินน้ำแข็งใส แถมยังเอาลิ้นสีน้ำเงินมาอวดนางิซะด้วย นางิที่เห็นเนี่ยก็อยากจูบชะมัดเลยเว้ย แล้วพอเริ่มปั่นไปเรื่อยๆอีกทีเนี่ย นางิก็ได้คิดถึงเรื่องของคุณพ่อซุยจิโร่แล้วว่า คนแบบนี้เหรอเป็นพ่อของเขา คนที่ไม่บอกเรื่องของพี่ชายจับเขาแต่งงานกับเอริกะ แถมยังมีหน้าบอกว่าให้เขาเนี่ยแต่งกับซาจิก็ได้ ซึ่งนางิก็ไม่อยากยอมรับพ่อซุยจิโร่เนี่ยว่าเป็นพ่อคนที่ให้กำเนิดเขาออกมา แล้วพอมาถึงที่หมายเซงาวะก็ได้ถามว่าได้คำตอบหรือยัง แต่ว่านางิก็ยังตอบผิดอยู่ดีนะครับ และคำตอบจริงๆนั้นก็คือครอบครัวนั่นเอง ที่เซงาวะชวนมาวันนี้นั่นก็เพราะว่าเธอเนี่ยเห็นสามีนางิไม่ค่อยสบายใจ เซงาวะก็ได้บอกว่าเวลาแบบนี้เนี่ยก็ต้องตะโกนใส่ทะเลสิมันถึงจะได้ระบายออกมา นางิก็ได้ตะโกนว่าไอ้บ้าเอ้ย ส่วนเซงาวะเนี่ยก็ได้ตะโกนว่าอยากเป็นผู้ใหญ่เร็วๆ นางิก็ได้เข้าใจว่าเซงาวะอยากจะแต่งงาน แต่เซงาวะก็ได้บอกว่าไม่ได้หมายความแบบนั้นหรอกนะ และเซงาวะที่เห็นนางิร่าเริงขึ้นมาแล้วก็ได้ชวนนางิกลับนะครับ และเธอก็ได้บอกว่าถ้านางิหม่นหมองเมื่อไหร่ฉันจะอยู่ข้างๆเธอทุกเมื่อเอง และนางิก็ได้คิดว่าถ้าจะเป็นแฟนกับเซงาวะก็ต้องสู้กับคู่หมั้นของเซงาวะเท่านั้น ตัดภาพไปหาซาจิ ซาจิก็ได้มากินข้าวกับพ่อซุยจิโร่นะครับ แถมเป็นร้านระดับคนใหญ่คนโตมากินซะด้วย คุณพ่อก็ได้ถามว่าหนูไม่มีอะไรจะถามลุงหน่อยเหรอ ซึ่งซาจิก็ทราบดีที่นางิมาถามแต่กลับไม่ได้อะไร แล้วทำไมเธอเนี่ยถึงจะต้องถามมันด้วยล่ะ แล้วอีกอย่างเรื่องพวกนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับซาจิเลยด้วย คุณพ่อซุยจิโร่ก็ได้ถามขึ้นมาว่าซาจิจังได้เตรียมใจจะแต่งงานกับนางิคุงไว้บ้างหรือเปล่า ตัดภาพกลับมาที่บ้าน นางิที่บ่นน้องกลับมาช้า ซาจิก็ได้บอกว่าวันนี้ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดมานะนางิก็ถามถึงความคืบหน้าการอ่านหนังสือ และไม่อยากให้ซาจิเนี่ยหักโหมเกินไปเพราะกลัวเธอจะไม่สบายอีก แต่จู่ๆซาจิก็นึกถึงคำพูดของคุณลุงโซจิโร่ขึ้นมา ก็ได้ถามกับนางิว่าคุณลุงได้ถามหรือพูดอะไรเกี่ยวกับตัวหนูไหม แต่ทว่าก็คุยกันไม่รู้เรื่องแถมยังมีน้ำโหนิดหน่อยใส่กันอีก นางิก็ได้คิดว่าช่วงนี้เนี่ยซาจิเอาแต่ใจเกินไปแล้ว พี่แกก็เลยจะไปด่าและพยายามสั่งสอนน้องสักหน่อยละนะ แต่ก็เสียฟอร์มเฉยเลย ซาจิที่จะออกไปร้านสะดวกซื้อ นางิก็ได้บ่นเป็นผู้ปกครองของซาจิซะงั้น และก็สรุปได้ว่านางิเนี่ยต้องพาเมียเบอร์2เนี่ยออกไปร้านสะดวกซื้อนะครับ ซึ่งการมาช็อปกับนางิก็เป็นอะไรที่พิถีพิถันในการใช้เงินมากๆ และหลังจากที่ซื้อเสร็จเนี่ยซาจิก็ได้ของกินเพียบเลย ซาจิก็ได้บอกว่า เราได้เงินมาจากคุณลุงโซจิโร่เนี่ยตั้งเยอะไม่เห็นจะต้องขี้เหนียวขนาดนั้นเลยแต่นางิก็ได้บอกว่าถึงจะได้เงินแต่เงินที่เหลือเนี่ยเขาก็คืนให้แทบทุกเดือนเลยซาจิที่ได้ยินเนี่ยก็จ่อยไปเลยและพวกเขาก็ได้ย้อนวันวานในวัยเด็กคุยกันระหว่างทางแล้วพอกลับมาที่บ้านซึ่งก็เตรียมอาหารเสร็จแล้วและระหว่างรอเอริกากลับมาซาจิก็ได้ชวนนางิเล่นเกมแต่นางิเนี่ยก็ได้บอกให้ซาจิเอาเวลาไปอ่านหนังสือจะดีกว่านะแถมยังบอกให้ซาจิที่หิวเนี่ยไปกินข้าวก่อนเขาเลยซาจิก็ได้โวยวายขึ้นมาว่าทำไมพี่ชอบทำตัวแบบนั้นอยู่เรื่อยเลยและพี่ก็ทำตัวไม่เหมือนพี่ชายเลยสักครั้งปกติก็ไม่เคยสนใจใยดีหนูด้วยซ้ำนางิเนี่ยก็งงสิว่าซาจิเป็นอะไรของเธอซาจิก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าถ้าหนูขอให้พี่มาแต่งกับหนูเนี่ยพี่จะแต่งไหมนางิที่ดีเนี่ยก็ได้พูดเลยว่าพูดอะไรของเธอเนี่ยเราอาศัยอยู่บ้านเดียวกันมาตลอดแล้วจะให้แต่งได้ไงแต่ซาจิเนี่ยก็ได้แกล้งนางิแหละนะและเธอก็ได้ขอตัวไปอาบน้ำซึ่งไอการแกล้งแบบนั้นนางิก็เพิ่งโดนมาจากเอริกาจังนะครับและพอเอริกากลับมาเอริกาก็ได้ถามกับนางิว่ามีเรื่องอะไรกับซาจิหรือเปล่าซึ่งนางิเนี่ยก็ได้รีบปฏิเสธทันทีเลยและซาจิก็ได้มาแอบเขินคนเดียวอยู่บนห้องนะครับตัดภาพไปที่โรงเรียนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของภาคเรียนที่1ซึ่งก็เป็นวันประกาศผลสอบด้วยนะครับและผลสอบที่ออกมาเนี่ยนางิของเราก็สอบได้ที่1นะครับผมซึ่งบทเรียนจากอันดับที่13ก็ทำให้นางิของเราเนี่ยทุ่มเททุกอย่างในการสอบในครั้งนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็หวังที่จะได้คบกับเซงาวะแหละนะซึ่งเซงาวะเนี่ยก็สอบได้ที่2และหลังจากนั้นนางิก็ได้พบจดหมายของเซงาวะและนางิก็ได้คิดว่าคราวนี้แหละพี่จะไปสารภาพรักกับน้องเองเจ้าอาซึมะเนี่ยก็แอบตามมาให้กำลังใจด้วยนะครับและที่เซงาวะเรียกนางิมาครั้งนี้ก็เพื่อที่จะแสดงความยินดีในการสอบได้ที่1นะครับแต่ว่านางิเนี่ยก็ได้จู่โจมสายฟ้าแลบเลยและขอให้เซงาวะเนี่ยมาคบกับเขาเซงาวะที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกอะไรบางอย่างนะแต่เซงาวะเนี่ยก็ได้ปฏิเสธเหมือนเดิมซึ่งเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเริ่มรู้สึกว่าโชคชะตาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปและเธอก็ได้บอกว่าถ้าคู่หมั้นของเธอเป็นนางิเนี่ยก็คงจะดีสินะตัดภาพไปที่บ้านซาจิที่ตื่นเต้นกับผลสอบของเอริกาแต่นางิเนี่ยก็พยายามเรียกร้องความสนใจให้ทุกคนมาสนใจพี่แกแหละนะและเขาก็ได้บอกว่าก็พี่นะเพิ่งถูกคุณเซงาวะเขาสารภาพรักมาแล้วนะสิเอริกาและซาจิก็ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่นางิพูดแต่นางิก็ได้บอกว่าเขาพูดเองนะว่าถ้าพี่เป็นคู่หมั้นของเขาเนี่ยก็คงดีนะซาจิเนี่ยก็เถียงขาดใจเลยว่าพี่น่ะคิดไปเองหรือเปล่าและไม่มีคำไหนเนี่ยที่เขาบอกว่าชอบพี่เลยแต่ถึงแม้ว่าเอริกาจะเข้าข้างนางิแต่ซาจิเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดซะจริงและในเมื่อเถียงกันแบบนี้เอริกาก็ได้วางแผนพิสูจน์เรื่องของเซงาวะขึ้นมานะครับนั่นก็คือการเที่ยวทะเลนั่นเองแถมหาดนี้เนี่ยก็เป็นหาดส่วนตัวของเอริกาซะด้วยแต่นางิก็ได้บอกว่าฉันไม่ไปหรอกนะอุตส่าห์ได้ปิดเทอมหน้าร้อนทั้งทีเนี่ยถ้าไม่อ่านหนังสือจะให้ทำอะไรเล่าและนางิก็ได้บอกว่าไม่มีทางที่นักเรียนดีเด่นอย่างเซงาวะจะเสียเวลาไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศหรอกนะแต่เอริกาก็ได้บอกว่าเขาจะมานะซึ่งเอริกาเนี่ยก็ได้แชทกับเซงาวะเดี๋ยวนั้นเลยนางิเนี่ยก็ไปด้วยครับจะให้ผมทำอะไรเนี่ยผมก็ยอมครับผมขอไปด้วยแม่งเป็นคนละคนโคตรไวเลยและนางิก็ได้คิดว่าจะได้เห็นชุดว่ายน้ำของเซงาวะแน่ๆซาจิเนี่ยก็รู้ไตของนางิแหละนะเอริกาและนางิก็ได้วางแผนที่จะไปซื้อของพรุ่งนี้ส่วนซาจิเนี่ยเธอก็จะอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านตัดภาพไปที่ห้างสรรพสินค้า นางิก็ได้ซื้อของแปลกๆและคิดมโนไปเองว่าถ้าไม่มีของพวกนี้เนี่ยพวกเราจะลำบากเอานะเอริกาเนี่ยก็บ้าจี้เฉยเลยยอมให้นางิซื้อของพวกนั้นแล้วพอมาถึงครีมกันแดดนางิก็ได้เสนอว่าเอาแบบสเปรย์ให้กับเอริกาแต่เอริกาก็ได้บอกว่าเวลาซื้อครีมกันแดดก็ต้องซื้อแบบทาเท่านั้นและก็ได้เสียมนางิว่าเผื่อนายเนี่ยได้ทาให้เซงาวะยังไงล่ะแต่นางิเนี่ยก็รู้สึกผิดขึ้นมาซะงั้นถ้าพี่แกเนี่ยเอามือไปทาครีมให้กับเซงาวะมีหวังผิวของเซงาวะเนี่ยพังแน่ๆเลยและสรุปแล้วก็ซื้อทั้งแบบทาและแบบสเปรย์นะครับและระหว่างทางกลับบ้านเอริกาก็ได้พูดขึ้นมาว่าถึงแม้ว่าเซงาวะจะรู้ว่าเราเป็นคู่มั่นแต่ก็ห้ามให้เขารู้ว่าพวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเด็ดขาดนะแต่นางิเองก็ไม่อยากมีความลับต่อเซงาวะเลยแต่เอริกาเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเขารู้เนี่ยเขาคงเกลียดพวกเราและไม่คุยกับพวกเราแน่ๆและอีกอย่างเนี่ยก็เป็นความลับระหว่างฉันกับนางิเท่านั้นตาลุงขับรถก็ได้ขับรถสายไปสายมาเพื่อให้นางิกับเอริกาเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น <laughs> ทำดีมากลุงตัดภาพกลับมาที่บ้านเอริกาและนางิที่จะเซอร์ไพรส์ซาจิเนี่ยแต่ว่า เซงาวะก็ได้ทักทายพวกนางิซึ่งคนที่เป็นคนเรียกเซงาวะมาเนี่ยก็คือซาจิเองนะครับคือตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าซาจิเนี่ยมันชอบนางิและพยายามทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อไม่ให้นางิสมหวังกับเซงาวะเซงาวะก็ได้พูดขึ้นมาว่าก็สงสัยมานานแล้วว่าทั้งสองเนี่ยจะอยู่ด้วยกันไหมแถมกลิ่นแชมพูเนี่ยก็ยังมีกลิ่นออกกันอีกด้วยแต่ถึงแม้ว่าเอริกาจะบอกว่าพ่อแม่บังคับพวกเรามาอยู่ด้วยกันแต่เซงาวะเนี่ยก็ยังพูดแทงใจดำทำให้พวกนางิเนี่ยปากบออกเลยนะครับตัดภาพไปที่ทะเลนางิเนี่ยก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับในการมาเที่ยวครั้งนี้จนซาจิเนี่ยต้องมาแซวนางิเลยแต่นางิก็ได้ถามว่าทำไมถึงไปบอกเซงาวะว่าพวกเราอยู่ด้วยกันล่ะซาจิก็ได้บอกว่าคะแนนสอบปลายภาคหนูตกเลยขอให้เซงาวะมาเป็นครูสอนพิเศษและเซงาวะเนี่ยก็เต็มใจที่จะมาสอนด้วยแต่เวลาพูดเนี่ยซาจิเหมือนจะสื่อว่าหนูจะทำให้พี่ไม่สมหวังกับเซงาวะยังไงล่ะและท่าทางของเซงาวะตอนนี้เนี่ยมันก็ทำให้นางิคิดว่านี่มันทริปสารภาพบาปกับเซงาวะนี่วาขนาดเล่นวอลเลย์บอลกับสาวๆเนี่ยนางิก็ยังไม่มีสมาธิเล่นด้วยเลยแต่เอริกาก็ได้ถามว่าจะให้คุยกับเซงาวะให้เอาไหมแต่นางิก็ได้บอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการเองและหลังจากนั้นนางิกับเซงาวะก็ได้มาคุยกันเซงาวะก็ได้ถามว่ามีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันงั้นเหรอพอเซงาวะทราบว่าจะคุยเรื่องที่นางิอยู่กับเอริกาเนี่ยเซงาวะก็ได้พูดเลยว่าเรื่องที่นางิปิดบังฉันสินะเปิดมาก็แทงใจดำเลยเว้ยนางิเนี่ยก็ได้รีบขออภัยเซงาวะและบอกว่ามันเป็นปัญหาซับซ้อนของครอบครัวเซงาวะก็ได้บอกว่าถ้างั้นจะออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็ได้สินะตอนที่ฉันชวนไปเดทก็อยู่ใต้ชายคาเดียวกันกับเอริกาจัง2ต่อ2แล้วสินะครับขอโทษครับกินข้าวด้วยกันทุกวันแถมเคยแอบดูตอนอาบน้ำด้วยสินะครับขอโทษครับพอกลับมาจากโรงเรียนก็จูจีกันทุกวันเลยสิท่าครับขอโทษครับ อันนั้นมันไม่มีนะแต่อยู่บ้านเดียวกันก็เพราะสนุกไม่ใช่เหรอนางงี้เนี่ยก็ยอมรับข้อนั้นและถึงแม้ว่าจะติวตอนเช้าด้วยกันบ่อยๆไปเดทด้วยกันอีกใช่ว่าจะไม่มีโอกาสบอกนี่นะ นางงี้เนี่ยก็ยอมรับทุกอย่างที่เซงาวะกล่าวหามาหมดเลยนะครับและถึงแม้ว่าเซงาวะจะรู้สึกปวดใจแต่เซงาวะก็ได้มาดึงผมของนางงี้และบอกว่าถ้าครั้งหน้าทำอีกแล้วก็ฉันจะแช่งเธอซะเลยและสรุปได้ว่านางงี้เนี่ยก็กลับมาละลื่นอีกตามเดิมนะเอริกาเนี่ยก็โล่งใจด้วยที่เซงาวะเนี่ยยอมยกโทษให้กับนางงี้เพราะเอริกาเนี่ยเกือบจะเสียเพื่อนคนสำคัญไปเหมือนกันเอริกาก็ได้อวยนางงี้กับเซงาวะสุดๆเลยนะครับแต่ซาจิเนี่ยก็กว้างขวางคอจริงๆบอกว่าเซงาวะเนี่ยมองแค่นางงี้เป็นคู่แข่งเท่านั้นนางงี้ที่หนหวนกับคำพูดของซาจิเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าพูดถึงเรื่องชอบเนี่ยเซงาวะบอกพี่มานะและภาพก็ได้ฉายให้เห็นในตอนที่เซงาวะเนี่ยพูดถึงเรื่องซาจิและนางงี้ก็ได้บอกว่าซาจินี่เธอชอบพี่งั้นเหรอซึ่งหลังจากนั้นซาจิก็ ชอบแหละดูออกไม่งั้นไม่ขวางขนาดนั้นหรอก และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรักอลวนคนสลับบ้านตอนที่ 19-21 นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ